Attack on Titan Final Season บทสรุปเรื่องราว สิบ ปีของการต่อสู้จากความแค้นที่เอเลนเยเกอร์นั้นมีความแค้นกับไททันสู่บทสรุปแห่งความแค้นของเอเลนที่ณตอนนี้เขากลายเป็นภัยร้ายที่สุดในโลก และเหล่าหน่วยสำรวจที่เหลือนั้นจะสามารถหยุดยั้งเอเลนได้หรือไม่ เรามาร่วมถวายหัวใจเป็นครั้งสุดท้ายกับการต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับไททันบทสรุปของเรื่องราวในครั้งนี้จะเป็นเช่นไร ก็คงต้องติดตามในเรื่องราวของ Attack on Titan Final Season นะครับ ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้ในช่วงรายการอยากเล่าของเรื่อง Attack on Titan Final Season หลังจากที่ผมดูจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับ Attack on Titan กับเรื่องราวและหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมประทับใจอย่างมากๆเลย จนผมต้องมาทำในคลิปนี้ แต่ก่อนอื่นก่อนใดที่ผมจะเข้าถึงเนื้อหาในวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ารายการอยากเล่านั้นจะเป็นรายการที่จะมีการเปิดเผยถึงเนื้อหาบางส่วนของหนัง หรือการ์ตูนที่ผมจะมาทำในคลิปนี้ แต่จะเป็นการเปิดเผยแค่บางส่วนเท่านั้นจะไม่มีการเปิดเผยทั้งหมดแค่เป็นการแนะนำในส่วนที่ผมอยากแนะนำมากกว่าปกติเลยอาจจะมีเนื้อหา spoil บ้างเพราะฉะนั้นถ้าผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ได้ดูหนังหรือการ์ตูนที่ผมจะมาทำในคลิปนี้ก็สามารถไปดูก่อนได้และค่อยย้อนกลับมาดูในคลิปนี้ได้นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเข้าสู่เนื้อหาเลยก็แล้วกันแบบที่ผมบอกไป หลังจากที่ผมดูจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับ Attack on Titan Final Season บทสรุปของเรื่องราวที่ Final แล้ว Final นี้และ Final สุดท้ายก็มาถึงบทสรุปในครั้งนี้สักที และเรื่องแรกที่ผมอยากจะพูดก่อนเลยนั่นคือ Attack on Titan Final Season ในครั้งนี้บทสรุปครั้งนี้ก็จัดหนักจัดเต็มอย่างมากกับระยะเวลาการฉายในครั้งนี้นั่นคือ แปดสิบห้า นาที หรือถ้าคิดเป็นเวลาง่ายๆคือ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบหก นาที ซึ่งถือว่าเป็นเวลาที่ยาวนานอย่างมาก แต่ก็ถือว่าเต็มอิ่มพอสมควรเลย เพราะอะไรอย่างนั้นเหรอ เพราะเรื่องราวและการเดินทางต่างๆที่ผมกล้าพูดเลยว่าคุณจะคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปอย่างแน่นอน เรื่องแรกที่ผมขอพูดไว้ก่อนอีกหนึ่งเรื่องเลยนั่นคือ เรื่องของบทสรุปของเรื่องราวของ Attack on Titan หลายคนอาจสนใจว่าเรื่องราวเนี่ยมันสรุปสุดท้ายและสุดท้ายอีก และมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเหรอในครั้งนี้ที่เราได้พบเจอในช่วงสุดท้ายและคุณควรต้องดูของบทสรุปของเรื่องราวตลอด สิบ ปีในครั้งนี้ของ Attack on Titan นี่คือบทสรุปของเรื่องราวครั้งสุดท้ายอย่างแท้จริงไม่มี Final Season อีกแล้วแน่นอน อันนี้สบายใจได้ เรื่องที่ สอง ที่ต้องพูดไว้ก่อนเลยนะคือ เรื่องราวบทสรุปในครั้งนี้ของ Attack on Titan ทำไมมันถึงยืดยาวเย้ยหรือใช้เวลานานอย่างมากกว่าจะจบ ข้อหนึ่งต้องบอกให้ผู้ชมเข้าใจก่อนเลยนะครับว่าข้อนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่มีการบทสัมภาษณ์หลังจากจบ Final Season มาคืออาจารย์อิซายามะผู้แต่งเรื่อง Attack on Titan ต้นฉบับหรือเวอร์ชันมังงะนั้นเขาก็ขอประทานอภัยทางทีมงาน MAPPA ทางแอนิเมชันอย่างมากๆเลยที่เขาต้องให้ทางทีมงานแอนิเมชันลำบากอย่างนี้เพราะข้อหนึ่งไว้ก่อนเลยนะครับว่า Attack on Titan Final Season ที่มันยืดยาวเยอะแบบเนี้ยเพราะว่ามันเกี่ยวกับตัวอาจารย์ผู้วาดด้วยเพราะว่า Attack on Titan ตอนจบเวอร์ชันแรกที่สุดคือเวอร์ชันที่ลงในนิตยสารนะมีการท้วงติงจากแฟนๆชาวญี่ปุ่นและแฟนๆทั่วโลกอย่างมากที่ไม่ชอบใจในตอนจบของเรื่องราว และไม่สามารถเข้าใจ message ที่สำคัญที่สุดของอาจารย์อิซายามะที่เขาอยากจะสื่อใน Attack on Titan ในตอนจบนี้ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตอนจบไปแล้วหนึ่งครั้งนั่นคือ หลังจากที่จบนิตยสารไปปุ๊บก็มาในรูปแบบของรูปเล่ม แต่ เหมือนจะดีขึ้นแต่ก็ยังมีบทสรุปที่ยังไม่เคลียร์ในหลาย ๆ จุดทำให้อาจารย์อิซายามะนั้นก็เลยต้องเกาบทใหม่อีกครั้งจนเป็นในเวอร์ชั่นที่มีเพิ่งออกมาไม่นานนี้คือเป็นเวอร์ชั่นที่ฉลองครบรอบ สิบ ปีของ Attack on Titan เวอร์ชันแอนิเมชันครั้งนี้และก็ออกมาแน่จ้าจากใกล้ ๆ เคียงกันจากที่ผมได้เคยอ่านข่าวมาครับซึ่งบทสรุปจะเป็นยังไงเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นอยู่ในเวอร์ชันแอนิเมชันครั้งนี้ด้วย ซึ่งผมกล้าพูดเลยว่านี่คือตอนจบที่สมบูรณ์ที่สุด สมบูรณ์ยิ่งกว่าเวอร์ชันรวมเล่มที่เคยออกมาก่อนหน้านั้นอีก ถ้าใครอยากรู้บทสรุปในครั้งนี้เป็นยังไง และประทับใจยังไง ผมอยากให้ผู้ชมไปดูจริงๆ เพราะบทสรุปในครั้งเนี้ยมันเล่าทุกองค์ประกอบ และสื่อถึงสัญญาที่แท้จริงของเรื่อง Attack on Titan ที่เขาอยากจะสื่อ ซึ่งสัญญาที่แท้จริงของอาจารย์อิซายามะที่เขาอยากจะสื่อในตอนจบของ Attack on Titan และทำให้เป็นเวอร์ชันแอนิเมชันในครั้งนี้ นั่นก็คือความหวาดกลัวและการต่อสู้หรือความเคียดแค้นนั้น มันไม่เคยหายไปไหน แค่เราจะสามารถรักษาความสงบสุขในครั้งนี้ได้ยาวนานขนาดไหน จากเหตุการณ์ที่เลวร้ายนั้น ความหมายนี้ก็คือเป็นความหมายเหมือนหลังจากสงครามไป ทุกคนก็จะเกิดความกลัวความโกรธแค้นในสิ่งที่เกิดขึ้นมาอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อบทสรุปของเรื่องราวมันจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราอยากได้ได้จริงๆนั่นคือความสงบสุขจากความโหดร้ายหรือความโกรธแค้นจากคนคนอื่น เมื่อผ่านเหตุการณ์อันโหดร้ายและผ่านพบเจอมาด้วยกัน บทสรุปของเรื่องราวในครั้งนั้นนั่นแหละคือ เราจะรักษาสิ่งที่เราอาจจะหวาดกลัวก็จริง แต่ณตอนนี้มันไม่ใช่ความหวาดกลัวนั้นแล้ว เราอยากอยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุข นั่นคือสัญญาที่แท้จริงของทาง Attack on Titan ที่เขาอยากจะสื่อในครั้งนี้ที่ผมดูแล้วเขาพยายามสื่ออย่างมากๆ แต่ถ้าใครตีความไปทางไหนได้หมดเลยนะครับ แต่ว่ามันคือบทสรุปตรงนี้จริงๆ คือการต่อสู้ที่ต้องแลกด้วยชีวิตการต่อสู้ที่ยากลำบากการต่อสู้ที่มันจะมาสู่เส้นทางนี้หลายเส้นทางเพื่อนำสายธารมาสู่ถึงบทสรุปในเรื่องราวครั้งนี้ มันเต็มไปด้วยกองเลือดเศษซากความตายและความเกลียดชังและความแค้นของพวกเราคนมากมายที่ต้องก้าวเดินผ่านไป และเราจะรักษาความสงบสุขนี้ยังไงนั่นแหละครับ คือบทสรุปของเรื่องราว Attack on Titan ในครั้งนี้ที่ผมอยากให้ผู้ชมไปดูกันจริงๆนี่คือเรื่องราวหนึ่งที่เป็นสัญญาที่น่าสนใจ อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนั่นคือบทสรุปของเรื่องราวของเจ้าของพลังคนแรก หรือเจ้าของพลังไททันคนแรกอย่างยูมิวทำไมเขาถึงเป็นทาสรับใช้ของกษัตริย์ที่ทำเรื่องราวอันโหดร้ายมากๆในอดีตของยุคสมัยของยูมิวแต่ว่าด้วยเหตุผลอะไรกันแน่ ที่ทำให้ยูมิวยังทนที่จะอยู่ใต้อำนาจของราชาคนนั้น เดี๋ยวจะมีการบอกเล่าในตรงจุดนี้ ซึ่งเรื่องราวพอมันเล่าถึงในจุดนั้นปุ๊บทุกคนก็จะเข้าใจโดยไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย และเรื่องราวที่เอเลนทำไมเขาต้องทำเรื่องราวอันโหดร้ายแบบนี้ด้วย หรือทำไมเขาต้องทำเป็นศัตรูกับคนทั่วโลกนั้น มันมีบทสรุปของเรื่องราวอยู่ที่จะทำให้ผู้ชมเข้าใจตัวละครเอเลนมากขึ้น และผมขอชื่นชมเลยเหมือนที่ผมพูดไปในก่อนหน้านั้นคือ ถ้าเป็นเวอร์ชันนิตยสารหรือเวอร์ชันรวมเล่มเนี่ยมันยังเล่าในจุดนี้ยังไม่ดีมากนะมันคือการตีความของคนที่เคยเข้าใจอย่างเช่น ถ้าคุณเคยดูโคซีอัต อาร์ ทู ตอนจบมาก่อนทุกคนจะเข้าใจในจุดนี้ว่าทำไมเอเรถึงทำแต่ผมจะไม่บอกว่าด้วยเหตุผลอะไร แต่ถ้าใครเคยดูก็จะรู้ดี ซึ่งในตรงจุดนั้นในเวอร์ชันแอนิเมชันในครั้งนี้ก็เล่าได้ดีอย่างมากๆผมกล้าพูดเลยนะครับว่าเขาเล่าได้ ดีและเข้าใจได้ง่าย เข้าใจในความรู้สึกของเอเลน เข้าใจในความรู้สึกของอาร์มิน เข้าใจในความรู้สึกของมิคาสะและเหล่าทุกตัวละครที่มันจะต้องมาถึงบทสรุปของเรื่องราวครั้งนี้ เส้นทางทำไมเอเลนถึงต้องมาทำในตรงจุดนี้ เอเลนทำไมเขาต้องเดินหน้าทำลาย เดินหน้าฆ่าผู้คนไปจำนวนเยอะแยะมากมายหลายล้านล้านคน มันมีบทสรุปในเรื่องราวในครั้งนี้ เพื่อเป็นความสงบสุขยังไงที่ผมบอกไปทุกความโกรธและความโกรธแค้นนะมันยังอยู่ในรากเหง้าของมนุษย์แหละแต่เมื่อผ่านอุปสรรคอันเลวร้ายนั้นไป เราต้องการจริงๆคือความสงบสุข ความสงบสุขนั้นจะอยู่ได้นานได้ยังไง อันนี้ผมอยากให้ผู้ชมไปตีความและไปดูกันเอง ในเรื่องราวที่มันจะเดินหน้าไปถึงตรงนั้นนะครับ นี่คือหลายส่วนที่ผมขอพูดในทางด้านของเนื้อเรื่องนะครับ ส่วนสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดในครั้งนี้นั่นคือ ขอขอบคุณทางซีโอที่รับหน้าที่และไม้ต่อจากวิสโอจนมาถึงบทสรุปในครั้งนี้นั่นก็คือซีโอแมปป้านั่นเอง ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าซีโอแมปป้านั้นก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรื่อง Attack on Titan Final Season มาอย่างเนิ่นนานอย่างว่าแป๊บๆผ่านมาแล้วเกือบ สี่ ปี หลังจากที่ทางซีโอแมปป้านั้นได้รับไม้ต่อมาจากซีโอวิสโอมาสู่ในช่วงของ Final Season และก็ต้องขอบคุณทางซีโออย่างมากและความผู้กำกับอย่างมากที่ลงทุนลงแรงกับการทำแอนิเมชันในครั้งนี้แบบเต็มที่อย่างมากจาก Final Season Part แรกจนมาถึงปัจจุบันบอกเลยว่างานอัปเกรดขึ้นไปเยอะอย่างมากจากทีแรกใน Final Season Part หนึ่งนั้นทุกคนก็พูดเหมือนกันเลยว่างานภาพนี่ยังสู้วิสโอไม่ได้หรือมีหลายส่วนที่คนไม่ชื่นชอบ แต่คุณสามารถผ่านอุปสรรคตรงนั้นมาได้ ผ่านทุกอุปสรรคที่แฟนๆเขาข้อครหาใส่ทางซีโอคุณจนผ่านพ้นมาได้จนผ่านมาถึง Final Season สอง ที่ทุกคนเริ่มชมมากขึ้น และชมเยอะที่สุดใน Final Season Part สาม และจนมาถึงบทสรุปในเรื่องราวในครั้งนี้ที่ทุกคนจะไม่มีข้อกังขาอะไรอีกแล้วจากงานภาพในครั้งนี้นี่และคุณเกาเนื้อเรื่องได้ดีมากคุณสื่ออารมณ์ของทุกตัวละคร คุณสื่อถึงเรื่องราว และงานภาพที่ยิ่งใหญ่อลังการตามที่หลายคนคาดหวังกับสิ่งที่เราได้พบเจอในเรื่อง Attack on Titan ในครั้งนี้ ถ้าคุณหวังอะไรที่คุณได้เจอ Attack on Titan Final Season Part สุดท้ายในครั้งนี้ สามารถตอบโจทย์ในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการได้ให้หนอทั้งบทสรุปที่สมบูรณ์ครบถ้วนงานภาพที่ยิ่งใหญ่อลังการ เพลง sound ที่น่าจดจำและเรื่องราวทุกบทสรุปที่น่าจดจำนี่แหละครับคือ Attack on Titan ที่ฉลองครบรอบ สิบ ปีอย่างแท้จริง และเรามาสู่บทสรุปสุดท้ายไปด้วยกันนะครับกับครั้งนี้กับการเดินทางความแค้นในครั้งแรกที่เอเลนเป็นคนริเริ่มจนมาถึงปลายทางแห่งความแค้นนี้ มันจะพบเจอกับความสงบสุขยังไง เราจะเดินทางไปด้วยกัน และถวายหัวใจเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะดูเรื่อง Attack on Titan Final Season ครั้งสุดท้ายในครั้งนี้ก็สามารถดูได้ผ่านทาง Bilibili Netflix Prime Video และทาง iQIYI ครับ สี่ ช่องทางนี้ถ้าผู้ชมสะดวกทางไหนก็ไปรับชมในทางนั้นได้นะครับบอกเลยว่าบทสรุปในครั้งนี้คุ้มค่ากับการรอคอยตลอด สิบ ปีจริงๆกับ Attack on Titan ครั้งนี้นะครับและก็ถ้าใครจะซื้อแบบรูปเล่มก็สามารถซื้อได้ผ่านทางสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจนะครับก็หวังว่าทางวิบูลย์กิจจะสามารถซื้อในเวอร์ชันสุดท้ายที่สุดที่หลังจากนี้จะมีเวอร์ชันที่เป็นสุดท้ายจริงๆของ Attack on Titan และหวังว่าวิบูลย์กิจจะเอาเวอร์ชันนั้นมาด้วยนะครับในอนาคตนะไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับก็ฝากไว้เพียงมาเนี่ยกันแล้วก็ถ้าใครประทับใจในตัวแอนิเมชันในครั้งนี้ตรงจุดไหนบ้างก็สามารถพิมพ์กันได้ในใต้ คอมเมนต์นะครับ หรือถ้าคนประทับใจใน Attack on Titan ตลอด สิบ ปีนี้ทุกคนประทับใจในฉากไหน สามารถพิมพ์กันได้นะครับ ผมอยากจะอ่านจริง ๆ แล้วก็ถ้าใครชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง Vind to Go ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ ถึงในจุดนี้ขอบคุณและถวายหัวใจ